แล้วใครที่บ้าส่องกระจกนะ
คือ
โอ้โหมีทุกมุม
ก็ คือใครแต่งตัวเสร็จออกมาก็คือส่องได้ทุกบ้านได้ทุกมุม
โดยเฉพาะแม่ลูกสองคนนี้ บ้ากระจกมาก
จริง
แดดล่มลมตกใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ ห้องนี้เป็นเหมือนแบบห้องดูหนังอะทุกคน
คนสูงวัยแล้วกันไม่ต้องชรามากนะสะเทือน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนแล้วก็แม่อูอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนก็ตามคำขอนะคะ เนื่องจากว่าคนก็ถามมากันเยอะมากนะคะสำหรับเรื่องสร้างบ้านเรื่องทำบ้านอะไรหลาย
อืม อืมหือ ใช่ใช่
ๆอย่างเนาะ ซึ่งถ้าใครดูช่องเราอยู่แล้วก็จะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านเนาะ
ใช
ซึ่งใก่ล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไว้รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าใกล้ที่จะต้องเข้าไปถ่ายอีกรอบแล้วเนาะก็
ใช่ใช่ อ่ะ
stay tuned นะคะทุกคนแต่สำหรับวันนี้นะคะก็คือจะมาให้ทุกคนดูสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลามาก
อืม
หรือว่าคนที่ไม่ได้มีคนช่วยเหลือในการดู process อะไรหลายอย่างในการสร้างบ้านเนาะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูบ้านสำเร็จ
อ่าใช
เนาะซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่แกรนด์บางกอกบูรวาดนะคะ
่
อันนี้สาขาราชพฤกษ์จรัญสนิทวงศ์นั่นเองนะคะเขาก็มีเหมือน
อ่า
location เยอะมากๆนะคะทั่วกรุงเทพทั่วปริมณฑลเลยเนาะ
อืม
ก็ไงก็อาจจะแบบว่าแล้วแต่ใครสะดวกตรง
ค่ะ ชอบอันไหน
โซนไหนสำหรับวันนี้เราก็เลยพามาดูโซนแถบราชพฤกษ์จรัญ
อ่าใช่ใช่
เนาะ ก็เผื่อใครหลาย ๆ คนสนใจอยากที่จะแบบว่าซื้อบ้านสำเร็จพร้อมเข้าอยู่ แบบใครที่ไม่มีเวลา
อ่า ใช่
หรือใครที่ไม่ได้มี
ไม่มีตัวช่วยคือไม่มีญาติพี่น้องที่สามารถมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านก่อสร้างเพราะว่ามีคนถามแม่เหมือนกันว่าระหว่างบ้านสร้างเองกับบ้านซื้อสำเร็จอันไหนดีกว่ากันแม่ตอบไม่ได้ค่ะอันนี้อยู่ที่ตัวบุคคลที่
ไม่มีตัวช่วยแล้วก็ ใช่แล้วแต่คนชอบ
จะชอบแล้วก็สะดวกเพราะอย่างแม่นี่มีตัวช่วยและบอกเลยว่ามันก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดีแล้วแต่คนแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยแต่สำหรับบ้านที่สำเร็จเนี่ยมันดีตรงที่อะไรรู้ไหมคือเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราชอบเนี่ย
ใช่ แตกต่างกันไป ก็ซื้อได้เลย
มันซื้อได้เลยแล้วมันจะรู้ budget ของตัวเองเพราะต่อนนี้บ้านแม่นะบอกเลยบานต้องใช้คำว่าบานเบอะแล้ว
ใช
พอมีงานเพิ่มเข้ามานี่บอกเลยนะความเครียดมันก็มีเหมือนกันเพราะมันไม่ได้เป็นตาม
ตามที่เราเป้าตั้งไว้เนาะ
ไม่ได้เป้าของงบอ่ะมันไม่ได้ตามนั้นแล้วงาน
ไม่ได้ตาม budget
ถูกแล้วงานแก้ก็ต้องแก้เพราะบางทีเนี่ยพอเห็นมันไม่ถูกใจอ่ะเราก็ต้องแก้เพราะเรายังไม่รู้มาก่อนไงว่ามันจะออกมารูปไหนมันบางทีมันไม่ได้ตรงแบบนะบอกเลยถ้าเป็นบ้านสำเร็จพอเราก้าวขาเข้ามาเราอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าบางคนเห็นว่าโอ้โหอยู่ใน
ก็เยอะ
budget หมู่บ้านเขาร่มรื่นมากแล้วก็ปลอดภัยมากเมื่อกี้กว่าเราจะเข้ามาได้นะ
ใช่ก็ ใช่ก็ security ต่างๆ
อืม
เขาก็แบบเพียบพร้อมทุกอย่าง
อืม
เอาง่ายๆใครที่แบบว่าแบบกลัวหวาดระแวงก็คือแบบหายห่วงได้เลย เพราะ security เขาหนาแน่นมากๆ แบบหลายชั้น หลายขั้นตอนในการกว่าจะเข้ามาในตัว
ใช่ใช่
โครงการได้เนาะ
ใช่ วันนี้
ก็เลยพามาดูนะคะ
เราก็
จริงๆแล้วบ้านเนี่ยในโครงการมี type แรกก็คือที่เราอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็น type แบบ5 bedroom
อ่า
แล้วก็ข้างๆกันเขาก็จะมีเป็น type แบบ4 bedroom ซึ่งฟังก์ชันต่างๆก็คล้ายๆกันแค่แบบว่าจำนวนห้องนอน
อ่า
ก็เดี๋ยวยังไงพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้ดูแวบๆนะโอ้ยเราเลยติดใจเลยแต่มันไม่ทันแล้วไงคะมันก็เลยต้องแบบเลยตามเลยแต่แม่ก็เลยคิดว่าวันนี้พามาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้มาเห็นความสวยความอลังการของเขาว่าเขาทำให้ได้ถูกใจจริงๆเดี๋ยวตามเราสองคนแม่ลูกเข้าไปดูนะคะ
จริง จริง ค่ะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลย อ่ะเรามาดูห้องแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งจริงๆ พอแบบเหมือนเดินเข้ามาปุ๊บก็จะมีเหมือนแบบ
อืม
ห้องรับรองนะคะ ก็เหมือน living อ่ะ เหมือนตรงบ้านที่บ้านเราอ่ะ
อืม
ที่บ้านเราก็มีห้อง living ใช่ไหม
แค่ห้องแรกนี่ก็บอกเลยว่าก็สะพรึงแล้วนะ
นี่สะพรึง
สะพรึงเขาใช้เฟอร์นิเจอร์นี่นะบอกเลยค่ะว่าหรูหรามาก
วิวดีด้วยจริงๆ
เนี่ยกำลังจะอ้าปากเลยแย่งพูดอีกแล้ว
<laughs> จริงๆ คือก็วิวดีด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะเอาไว้รับรองแขกเหมือนเป็นสัดเป็นส่วนดี
วิวดีใช่ ใช่ เออใช่ใช่แม่ชอบเนี่ยคือเดี๋ยวเห็นไหม
เนาะ ซีลิ่งสูง
สูง
ใช
มัน่ ดูรู้สึกมันไม่อึดอัดนะ
ใช่
อันเนี้ยห้องที่หนึ่งแล้วนะคะ
ห้องที่หนึ่งไปค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันเลยดีกว่า
ตามไปเรื่อยๆว้าว
ว้าว โอ้อะตรงนี้ดีกว่าเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นเหมือน
นี่ ห้องทานข้าว
dining area เนาะก็เป็นเหมือนแบบว่าห้องกินข้าวแล้วก็จะมี pantry
โอ้โห ดู โอ้ pantry ดูสิ
เนาะไว้เตรียมแบบไว้ prep ของอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจับคุณอู้เขาไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวคุณอู้เขาหนี
หนีตลอดค่ะใจร้อนใจร้อนใจร้อนเพราะว่าไม่เห็นมันสวยไงมันก็เลยอยากจะรีบไปดูห้องนั้นห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนีตลอด ใจร้อน จริงแล้วก็อ่ะพออยู่ตรงคือตรงกลางในระหว่าง dining ของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีแบบเนี่ย ceiling สูงมากกว่ามี
ใช
ซึ่งมั่นก็คือเหมือนเห็นชั้น2เลยนิดอะโปร่งเวลาแบบปาร์ตี้กับเพื่อนก็ดูแบบว่าอ่ะน่าจะสนุกเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ area ตรงนี้มันก็ไม่ได้อึดอัดใช่ไหม
โอ้โหนี่ลูกคุณเมื่อกี้ผ่านมามีห้องนอนด้วยนะจ๊ะ
ใช่
โอ้ยตายละนี่
จริง
เขาแบ่งสัดส่วนได้ดีมากคือไม่ให้พื้นที่มันเสียเปล่าอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วอันนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับแบบผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย
ที่แบบว่าไม่อยากเดินขึ้นบันไดก็คือเหมาะสำหรับแบบผู้สูงอายุหรือสำหรับ
เกรซ
เกสแบบพวกแขกเขาก็จะได้สัดส่วนของเขาโดยที่เขาไม่ต้องเกรงใจแบบข
ใจเกรงใจ
ึ้
เจ้าของบ้าน
นไปบนบ้านคือห้องก็แบบไม่ได้อึดอัด
ห้องน้ำแบบ
ใช่
ดูแบบมันเหมือนแบบไปทางเดียวกันหมดอ่ะ
อ๋อนี่ไงห้องน้ำอย่างที่บอกว่าเขาทำมาสำหรับคนมีอายุ
อ่าอ๋อนี่
ก็แบบมีแบบ ราวจับนี่มีราวจับแบบนี้นี่มีดูเห็นยัง
เห็นละเห็นละสวยสวย
เนี่ยแล้วก็แบบเอาขึ้นได้จริงๆมีก็น่าจะทำไว้เลยเนาะ
เออใช่ใช่เรานี่นะมันก็เป็นอะไรที่เป็นไอเดียให้แม่เนี่ยอาจจะต้องไปเสริมแต่งที่บ้านนะคะเดี๋ยวต้องแอบเอาไอเดียเข้าไปเพราะบอกแล้วไงว่าพอมาเป็นบ้านสำเร็จเนี่ยเห็นแล้วมันรู้เลยไง
ใช่ แอบเอาไอเดีย ใช่เพราะว่าบางอย่างฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างเราก็คิดไม่ทัน
คิดไม่ถูกด้วย
คิดไม่ถึงเนาะ
คิดไม่ถึงใช่
ก็ ต้องadapt กันไป
อ่า
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่า
อืม
ซึ่งฝั่งนี้เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งแบบสำหรับแบบถ้าสมมติแบบตื่นเช้ามาไม่ได้อยากกินข้าวโต๊ะกินข้าวใหญ่
โต๊ะใหญ่
ก็สามารถอาจจะมาแบบนั่งแถวนี้เป็นแบบช่วงแบบ tea time afternoon tea
เปิดม่านแล้วดูวิวข้างนอก
ใช่แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะ adapt เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างได้เลย อาจจะเป็นห้องทำงาน play room ของเด็กจริง
อ่า ใช่ใช่
ๆ มันก็ได้หมด แต่ว่าทางโครงการเขาก็คง adapt ให้เป็นแบบว่าเป็นไอเดียวางฟังก์ชันได้ดีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ถ้ายังไงนะเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวแอบเอาไปใช้ในบ้านตัวเอง
แล้วพอเมื่อกี้นะจะถัดจากแบบ dining ปุ๊บก็จะเป็น
ค่ะ
pantry ซึ่งจริงๆเราก็นั่งบนนี้ได้
อืม
มีตู้เก็บเยอะมาก นี่น่าจะตู้เย็นมั้ง
ใช่
ตู้เย็นเนาะ
ก็เนี่ยถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเพื่อนฝูงมาเนี่ยไม่พอตรงนั้นนะคะก็มานั่งแถวแถวนี้ได้เพ่ราะว่าห้องเนี่ยเขาทำใหญ่ไว้พอสมควรเลยแหละ
ใช ก็ ใช่ แล้วก็อ่ะมีเนี่ยครัวฝรั่ง
ที่ทำอาหารครัวฝรั่ง
เนาะก็ครบครันทุกอย่างก็มีฮูดมีอะไรเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ อืม
เนาะไป
ดูอลังการตู้เก็บรองเท้า
ตู้รองเท้า
โอ้
ตู้รองเท้าก็แบบซ่อน
นี่แบบเขาซ่อนได้ดีมากเลยโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยนี่ตรงนี้ลูกมาดูเราสามารถ
จริง
เข้าตรงที่จอดรถ
ที่จอดรถ
อ่ะนี่
ก็เข้าได้เลย
นี่ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถนะคะเนี่ย
ใช่
จอดได้ประมาณ 3
สี่คัน
พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ เราก็เก็บรองเท้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
ห้องดูห้องครัวไทยกันอุ้ยกว้างไกล
ไม่อึดอัดเลย
กว้างใหญ่นะ
ใช่ไม่อึดอัดเลย
แล้วก็สามารถเปิดหน้าต่างทำกับข้าวก็เปิดหน้าต่างได้จะได้ไม่เก็บกลิ่นเลยตรงโซนนี้นะคะ
อ่า
ก็เป็นโซนเหมือนห้องสำหรับแม่บ้านเนาะแล้วก็ซักล้าง
เออดี เขาก็แยกออกมาเลยค่ะ
เนี่ย น่าจะซักล้างเพราะว่าเขานี่เหมือนต่อท่อไว้สำหรับพวก
เออต่อท่อไว้สำหรับไอ้เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าใช่แล้วก็แดดลงพอดีเลยค่ะทุกคน
ตรงนี้ตากผ้า
ตากผ้าได้นะคะอ่ะค่ะทุกคนนี่เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนแบบว่าสัญญาณการขโมยเนาะ security ต่างๆของรอบบ้านเลยเนาะไม่ว่าจะแบบว่าโซนตรงไหนคือเขาก็จะมีเหมือนบอกหมดเลยเนาะก็เป็นอะไรที่สมควรที่จะต้องมีละสมัยนี้เนาะ
เออดีมาก อืม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องมีห้องน้ำด้วยลูกข้างล่างนี่อีกอันหนึ่งนะคะอ๋อห้องน้ำเขาก็ดีนะเนี่ยดูสิห้องน้ำก็เขาทำโทนสีได้แบบอบอุ่นมากขนาดห้องน้ำมันยังอบอุ่นเลยที่ดูนะคะ
ไป
เดี๋ยวเรามาชั้นสองกันค่ะ
ข้างบนกัน ก็เลยน่าจะต้องมีแบบเหมือนห้องนอนข้างล่างให้อีกห้องสำหรับแบบ
คน
คนชรา
มีอายุคนสูงวัยแล้วกันไม่ต้องชรามากนะสะเทือน โอ้โห
อุ้ยห้องนี้ดีจังเลย ห้องนี้เป็นเหมือนแบบห้องดูหนังอะทุกคน
เออ
ดีมากเลยอะคือจริงๆมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำห้องดูหนังที่ใหญ่กว่านี้
ใช่แน่ดูหนังกับพวกเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้กันนะเอกเขนกกันในนี้นี่แบบคือเนี่ยสบายเลย
คือดูแบบเลิศอะแล้วก็จอทีวีก็เบ้อ
เลิศมาก เก๋ไก๋
แล้วก็มีโซนเหมือนแบบอาบาร์สามารถที่จะแบบมาทำแบบกาแฟหรือว่าทำแบบ
ดิ้งเด้งดัง
drink ได้
ดิ้งเด้งดังกับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นห้องปาร์ตี้ โอ้
เขาทำไว้พร้อมหมดเลย
จริงมีโซนแบบแต่งหน้าทำผมหรือว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบโซนทำงานก็ได้
ใช่ใช่
เนาะ มีระเบียงด้วย
แบบเราอยากจะมาดื่มกาแฟตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
นุ้ย ปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ใช่แม่บอกเลยเชียร์ที่นี่คือทุกอย่างที่ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยอ่ะมัน
Walk-in closet ก็
โอเค
ถือว่าใหญ่นะ
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าใหญ่เลยทีเดียว
อืม
แถมมีโต๊ะแต่งหน้าห้องน้ำ
อ่า
ก็ยิ่งใหญ่อยู่ ทุกอย่างแบบฟังก์ชันก็คือเหมือนพร้อมเก็บของได้ดีอ่ะ
อืม
มาค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เขาก็ตกแต่งมาพร้อมเรียบร้อย
อืมโอ้ยนี่ถ้าใครครอบครัวใหญ่นะลูกแบบพร้อมเลยเนี่ยทั้งหมดนี่ห้าห้องนอนอ่ะคุ้มมากอืม
เนาะ จริง ก็คือบ้านตัวอย่างอันเนี้ยเขาก็ขายเหมือนกัน
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าใครเข้ามาก็คือพร้อมอยู่เลยเพราะว่า
เออ
เขาก็ขายยกพร้อมแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นตัวหลังอื่นๆเนาะที่ไม่ใช่เป็นบ้านตัวอย่างก็จะได้เป็นฟังก์ชันแบบนี้ซอยห้องแบบนี้
อืม อ่า ค่ะ อ่า
แต่คุณต้องไปแต่งบ้านเอง
อืม อ่าเนี่ยแหละค่ะ
เนาะ อันนี้ก็สำหรับบ้านตัวอย่างที่ใครสนใจที่จะเข้ามาแล้วอยู่ได้เลย
เออ
จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคือกระจกเยอะ
อืม
ก็คือตากล้องหลบกันสุดพลังมาก เพราะว่าเห็นกระจกคือจริงๆมันก็เป็นข้อดีที่ว่าบ้านมันก็ดูสว่างเนาะแล้วก็ทำให้เหมือนบ้านดูกว้างขึ้นคือ
ใช่ อ่าดูกว้าง แล้วใครที่บ้าส่องกระจกนะโอ้โหไปทุกมุม
ก็ คือใครแต่งตัวเสร็จออกมาก็คือส่องได้ทุกบ้านได้ทุกมุม
โดยเฉพาะแม่ลูกสองคนนี้บ้ากระจกมาก
จริง วัสดุอะไรต่างๆ แบบไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมไม้เมยอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเขาก็ใช้ของดีหมด
เขาใช้ของดี จริงก็คุ้มราคา
เนาะก็ ใช่คุ้มราคาอันนี้ก็เป็นมุมทำงานเนาะ
อืมโอ้โห
ยิ่งใหญ่มาก
นี่ทำให้ตั้งใจทำงานเลยนะเนี่ยอืม
จริงซึ่งจริงๆแล้วสามารถที่จะทำเป็นห้อง Family Room ได้อีกห้องเนาะเป็นห้องดูทีวีได้อีกเนาะ Master Bedroom มันแบบมันใหญ่จริงๆอะคือ
เออใช่ ใช่ มัน ใช่แล้วไม่กวนกันด้วยเพราะมันมีฟังก์ชันนี่ผมว่าสมมุติว่าคนหนึงง่วงนอนก็เข้าไปนอนก่อนอีกคนห่นึงยังอยากดูหนังดูซีรีส์มาแยกห้องไม่ต้องกวนกัน
ใช่มัน ใช่ ใช เหมือนแยกเขาเรียกว่าอะไรแยกฟังก์ชัน
อืม ใช่ใช่ใช่
เนาะ มาเข้ามาดูกัน
ว้ายตายแล้วนี่
ใหญ่มาก
มีมุมอีกใหญ่มากนี่ค่ะดูสิคะตอนแรกนึกว่ามันสุดอยู่ตรงนี้
เออ
ตอนแรกนึกว่าสุดอยู่ตรงนี้ที่ไหนได้
คือใหญ่มาก
ดูดิ
แล้วกระจกก็ใหญ่มากด้วย
กว้างมาก
กว้างมากทุกอย่างเป็น
กว้างมาก
master bedroom จ้ริงๆว้า
ห้องนำ โอ้
ว ห้องน้ำ
ถ้าใครมาอาบน้ำนี่นะคะ
ไม่ออกมาเลย
คงแบบ2 ชั่วโมงอะค่ะอืม
จริง อุ้ยห้องน้ำใหญ่มาก
คงขัดสีฉวีวรรณทั้งวันอะเนี่ย
คือ master bedroom ก็จะมีอ่าง มี shower แล้วห้องน้ำก็แบบยิ่งใหญ่เนาะ
อืม อ่า นะมีสองที่ไม่ต้องตีกัน
มีเสาซิงค์ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากเลยนะทุกคนสำหรับแบบบ้าน
อ่าไม่ต้องตี ใช่ใช่
เพราะว่าจะได้ไม่ตีกันนะคะ
ใช่ ใช่ ถ้าใครที่คิดว่าอยากได้บ้านสำเร็จนะมาเลยมันโอ้โหสุดๆใช่พร้อมอยู่ใหญ่มาก
ก็คือพร้อมอยู่ เนาะ โซนนอนเขาก็จะมีอีก มุมนึงอ่ะมุมเก็บของมุมแบบวางของตั้งโชว์แยกโซนไปเลยก็นี่แหละค่ะทุกคน
อ่า ใช่ ใช่ ก็ดีเลยแหละดีมาก
ครบครันทุกห้องนะคะอ่ะอันนี้เรากลับลงมาข้างล่างแล้วนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวกำลังจะพาไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งที่บอกว่าเป็น4
ค่ะ อ่า
bedroom เนาะเดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังกันเลยอันนี้ก็เป็นอีก type หนึ่งนะคะ ซึ่งพอเดินเข้าบ้านมาปุ๊บก็จะเป็นนี้เลยห้องรับรองเหมือนเดิมนะ ห้องรับแขก
อืม เพดานสูงอีกเนาะ
เพดานสูงเหมือนกันก็เป็น double ceiling เหมือนเดิมนะคะซึ่งตรงนี้ก็กว้างขวาง
อืม
คือจริงๆแล้วสองหลังที่เราไปดูกันมาแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะดูเหมือนสว่างไสวนิดนึงเนาะ
อืม อ่ะใช่
ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอีกแนว
บ้านตัวอย่างที่เขาขาย
เหมือนกันใช่
เหมือนกันนะคะแต่ว่าย่อลงมาจากหลังแรกที่เราไป
ย่อลงมา ถ้ามาซ้ายตรงนี้ก็เป็นห้อง Family แล้วก็เป็นห้องใช้สอยแบบดูหนังดูทีวีมองออกไปข้างนอกมีสวนด้วยทุกคน
Family โอ้ดูดิ
สวนหย่อมๆเนาะ
แดดล่มลมตกใช่ไหมเขาใช้คำนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
เนี่ยค่ะมานั่ง
มานั่งได้
จิบน้ำชา
ใช
หรือมานั่ง่ เมาส์มอยกับ
เพื่อน
เพื่อนหรือก็คนในครอบครัวได้เลย
จริงๆ มันสามารถที่จะเป็นฟังก์ชันอื่นได้นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนั่งแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะทำเป็นแบ่บลานบาร์บีคิวหรือว่าลานอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช แล้วแต่เราอ่ะ
ปิ้งย่างอะหมูกระทะ
อืม
มุมทานข้าวอันนี้ก็ได้นั่ง
นี่มุมทานข้าว
8-9 ที่นั่งเหมือนเดิมถ้าใครชอบบ้านสว่างหน่อยก็อาจจะชอบบ้านหลังนี้มากกว่าเนาะ
อืม ใช่ใช่
นี่ก็ pantry นะคะ
นี่เขาพร้อมเลย
พร้อมกับอาเตา
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าคนกำลังนิยมพวกเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับพวกแบบ
ครัวฝรั่ง
rose gold นะ
เออใช่บ้านนี้ก็จะ
เนี่ย เนี่ยคือบ้านเนี้ยจะเน้น rose gold อ่ะใช่
บ้านนี้จะตัดทุก อย่างเป็น rose gold ส่วนบ้านเมื่อกี้จะตัดเป็นไม้
อืมใช่ใช่
เนาะ อันนี้อีกห้องนอนหนึ่งซึ่งก็เหมือนกันฟังก์ชันมันเดียวกันเนาะก็คือน่าจะสำหรับ
นี่ค่ะ อืม
guest
อ่ะ
สำหรับผู้สูงวัย
มีห้องน้องห้องน้ำพร้อม
กว้างขวางมากทุกคน
อืม
นี่ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำแบบเหมือนเดิมนะ
ของเขาแบบดีมากเลยเนี่ยนี่แอบนะเนี่ยแอบเขาถ่ายไปนะคะเพราะว่าให้กับตัวเองห้องน้ำตัวเองดูสิคะแล้วมันดูสวยอ่ะ
แล้วมันไม่เกะกะด้วยมี
โอ้แล้วไม่เกะกะเนี่ยพอนั้นปุ๊บเราตอนไหนเราไม่ใช้เราก็เอาพับเข้าไปก่อนควรมีเตรียมไว้
เก็บ เตรียมพร้อมไว้เลย
เตรียมพร้อมไว้เลยชอบหมู่บ้านนี้อย่างสองหลังเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยคือเพดานสูง
ใช่เพดานสูง
แม่เป็นคนที่ชอบเพดานสูงมากๆอ่ะ
ใช่อ่ะเรามาฟังก์ชันหลังบ้านกันเหมือนเดิม
หลังบ้านนะคะ
อ่ะอุ้ยมีห้องน้ำ guest
อ่า
มีห้องน้ำแขกห้องน้ำแขกเลย
ห้องน้ำเกสนี่ นี่ก็ครัวไทยค่ะ
ใช่ก็ตู้เก็บรองเทา
นี่เก็บรองเท้าสม้มติว่าจอดรถ
เหมือนกันเลยทุกคนอันนู้นกับอันนี้
ใช่
เนาะคุณอุ๊
เนี่ยดูสิคะสำรวจหมดเลยค่ะ นี่
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ย
อุ้ยลง
มีห้องเมทแค่ห้องเดียวเพราะว่าเป็นหลังที่ย่อมเยากว่าห้องนั้น
ห้องเดียว ย่อมยาวกว่าก็มีฟังก์ชันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ให้มาให้เลยก็คือ
นี่
security ต่างๆเนาะอ่ะอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พอขึ้นมาถึงปุ๊บ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเหมือนโซนดูทีวีอีกโซนหนึ่งเนาะ
คนที่อยากจะนอนก็นอนไปก่อนใครอยากจะไปดูทีวีก็ออกไปดูข้างน่อกอะไรเงี้ยจะได้ตีกัน
ใช สามารถแบบทำฟังก์ชันอื่นๆได้เนาะ อาจจะเป็นแบบที่สำหรับให้ลูกเล่น
มาตั้งคอกได้นะคะถ้าใครมีลูกเล็กเนี่ยสามารถแบบ ปรับอะ
ใช
ปรับ่เลื่อนโซฟาอะไรไปก่อน
อ่ะห้องนอนแรก
อ่า
ก็ห้องนอนเล็กๆเนาะสำหรับอาจจะลูกน้อยพร้อมกับตู้เสื้อผ้าแล้วก็
ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำ ทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย
ใช่ใช่
ใช่
ชั้นนี้ก็คง3ห้องนอนนะคะ
ใช่เพราะข้างล่างมีห้องนอนหนึ่งแหละ
อืม นี่ดูดิห้องทำงานด้วย
นี่มุมทำงาน
ใช่
ออกไปข้างนอกได้เป็นระเบียงเนาะมุมแบบจิบกาแฟตั้งต้นไม้หรือถ้าใครแบบไม่ชอบก็สามารถทุบ
ใช่ โอ้ถ้าเราสูง อ่ะ
แล้วก็ทำให้มันกว้างขึ้นได้อีกห้องหนึ่ง
ถ้าเป็นห้อง ทำเป็นห้องขยายออกไปเลยเป็นอีกห้องหนึ่งได้อันนี้ก็คือห้องลูกสาวเขาคงต้องเป็นห้องลูกสาวห้องแรกคงเป็นห้องลูกชายเขาก็สวยเสร็จเลยนะเจ้าหญิงเจ้าหญิงลูก
ใช่ ห้องลูกสาว ใช่ นี่ ก็เนี่ยมีโต๊ะทำงานให้ก็อ่ะ
เออเขาแบบจัดสรรไว้ให้เสร็จเลย
ใช่ก็ walk in closet เล็ก
อืม แล้วก็มีห้อง
ๆห้องน้ำเหมือนเดิม
น้ำพร้อม
เหมือนเดิมค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ดีมาก
เดี๋ยวเราไปดูนะคะห้องใหญ่ Master Bedroom ดูสิดูสิจ้ามันใหญ่อะ
ใช่ master bedroom ใหญ่มาก
มันใหญ่
แต่อันนี้จะไม่ได้แบบว่าแยก
และกว้าง
partition เหมือนห้องบ้านเมื่อกี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบห้องเดี่ยวๆเลยยาวๆใหญ่ๆแล้วก็
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีโซนนั่งดูทีวีตรงนี้หรือว่าอยากจะเป็นห้องนอนหรือจะนอนดูทีวีก็ได้
อืม ใช่ไม่ต้องเดินออกไปข้างนอก
แล้วก็ walk in closet ค่ะทุกคน
อืมเข้าไปเลยค่ะ
ใช่ก็เนี่ย
นี่
มีที่วางกระเป๋า
ดูที่วางกระเป๋า
เหลือเฟือพร้อมห้องน้ำใหญ่มากทุกคน
นี่ ดูห้องน้ำ
เหมือนเดิมซิงค์2อันห้องน้ำแล้วก็ bathtub
อืม
ใหญ่อยู่หลังจากที่ไปเดินทัวร์มาทั้งสองหลังแล้วเนาะก็คือเทียบพร้อมทั้งสองหลัง
น่ะ ใช่ใช่ จริง
คือพร้อมเข้าอยู่ได้เลยแต่ด้วยความอาจแต่งสไตล์อะไรเงี้ยมันอาจจะแตกต่างกันคืออันนี้จริงๆก็แล้วแต่คนชอบคือหลังแรกอาจจะเป็นแบบว่าใครที่ชอบความอบอุ่นก็จะชอบหลังแรกมากกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ชอบอะไรที่ดู
อืม ใช่ อืม
modern ดูสวยงามดูสว่างก็อาจจะชอบหลังนี้มากกว่าทั้งสองหลังมีความคล้ายกันมาก
อืม อ่า อ่า
แต่อาจจะสัดส่วนในการซอยห้องก็อาจจะแตกต่างกันถ้าหลังแรกก็คือจะเหมาะกับใครที่ครอบครัวใหญ่หน่อย
อ่า
เขาก็มีทั้ง5ห้องนอน สำหรับบ้านหลังนี้ครอบครัวที่ปานกลางลงมาก็คือ 4ห้องนอนหรือครอบครัวเล็ก
อืม อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอมาดูบ้านหลังเนี่ยสามารถที่จะ renovate ห้องอื่นให้เป็นฟังก์ชันอื่นได้
นี่นะถ้าเป็นแม่นะถ้าเป็นบ้านหลังนี้นะมีมุมหลายมุมเลยค่ะที่จะขยายเป็นแม่นี่ต่อเลยนะเนี่ยโอ้โหเพราะว่าพื้นที่เขาให้เยอะมากเลย
อืม อืม
ห้องทำงานเมื่อกี้ตรงนี้ก็ต่อออกมาได้อีกนะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้อีกเยอะมาก
อืมใช่ ใช่อย่างแบบกำแพงก็สามารถที่จะเพิ่มตู้ให้มันเป็นฟังก์ชันมากขึ้นเนาะจะได้ไม่ต้องวางของระเกียระกะตัวอย่างบ้านเราเป็นต้นก็คือกำแพงไม่มีกำแพงค่ะ
อืม ใช่ อืม ค่ะใช่
ทุกอย่างเป็นตู้ไปหมดเนาะ เพื่อที่ว่าโอเคเผื่อเสื้อผ้างอกเงย
ถูกต้อง อ่า
ถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูบ้านตัวอย่างได้นะคะสำหรับใครที่ขี้เกียจคิดเรื่องการแต่งบ้านและ
อืม เออ
อยากเข้ามาอยู่เต็มทนและอยากย้ายและแล้วก็ชอบโซนราชพฤกษ์จรัญสนิทวงศ์นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้
อืม ใช่มา
เนาะตอนนี้เขาก็ยังเหลือบ้านตัวอย่างอยู่ทั้งสองหลังนะคะแล้วก็ยัง
ใช่ใช่ มีบ้านเปล่าอยู่
เหลือบ้านเปล่าอยู่อีก9หลังนะคะก็สามารถขอติดต่อเขาเข้ามาดู
อ่า ใช่
ได้เนาะ
อย่าช้านะคะช้าเดี๋ยวหมดนะเพราะมันเหลืออี่กนิดเดียวเองอืม
ใช อีกเหลืออีกแค่9หลังเองนะซึ่งจริงๆแล้วโครงการเขาก็ private มากๆเนาะร่มรื่นสำหรับใครที่สนใจ
private อบอุ่นใช่
เข้ามาดูได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยว
หิ้วกระเป๋ามาเลย
ใช่ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งพวก information ต่างๆ การติดต่อนะคะ ไว้ที่ description box ข้างล่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไขข้อสงสัยสำหรับใครหลาย ๆ คนไปแล้วนะคะ ว่าบ้านสร้างใหม่กับบ้านสำเร็จแตกต่างกันยังไง
ใช
แล้วก็
่
เหมาะสำหรับใครมากกว่ากันเนาะก็นี่แหละเรามาให้คำตอบแล้วมาเฉลยแล้วนะคะ
มาเฉลยให้หมดเลย
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังชอบบ้านที่สร้างใหม่ เหมือนเราก็ติดตามคลิปถัดไปนะคะ ยังไงก็กำลังจะไปถ่ายให้ดูแล้ว
ใช่
เพราะตอนนี้ใกล้จะย้ายเข้าไปอยู่แล้วนะคะ ก็
ค่ะ
รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย